ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจ ในธรรม ทั้งหลาย การแสดงปาฐกถาธรรมในวันนี้ อาตมาจะได้กล่าวโดยหัวข้อว่า ธรรมะ ในฐานะหน้าที่รีบด่วนของมนุษย์ แห่งยุคปัจจุบัน หัวข้อนี้ อาจจะทำให้ ท่านผู้ฟังงงไปบ้างแต่ขอให้ทนฟังต่อไปก่อน ธรรมะในฐานะเป็นหน้าที่ นี่ขอให้เข้าใจ อย่างที่ได้เคย กล่าวมาแล้วในการบรรยายครั้งก่อนๆว่า ธรรมะมีความหมายหลายอย่าง ธรรมะคำนี้หมายถึงตัวธรรมชาติก็ได้ หมายถึง กฎของธรรมชาติก็ได้ หมายถึงหน้าที่ที่สิ่งที่มีชีวิตจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติก็ได้ แล้วยังหมายถึงผลที่ได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่นั่นก็ยังได้ ธรรมะ ที่จะบรรยายในวันนี้หมายถึงธรรมะในฐานะเป็นหน้าที่ ที่จะต้องปฏิบัติ และยังเป็นหน้าที่ที่รีบด่วน แห่งยุคปัจจุบัน และของมนุษย์ ทั่วไปทั้งโลก หน้าที่ก็คือเราจะต้องช่วยกันแก้ไขวิกฤตการณ์ ที่กำลังลามอยู่ทั่วไปในโลก ถ้าเราไม่ทำหน้าที่อันนี้โลกนี้ก็จะต้อง วินาศ หรืออย่างน้อยก็เป็นโลกที่ไม่มีประโยชน์อะไรคือหาความสงบสุขไม่ได้ หน้าที่ของมนุษย์ทั้งโลก ไม่เฉพาะประเทศไทย หากแต่ว่าตรงกันทุกประเทศในโลก หน้าที่รีบด่วน ที่สุดปัจจุบันนี้ขอระบุเป็นหน้าที่สามประการ คือหน้าที่ที่หนึ่ง ได้แก่การปรับปรุงระบบการศึกษา ให้ถูกต้องและสมบูรณ์ หน้าที่ที่สองคือการแก้ปัญหา อันเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์ให้หมดไป หน้าที่ที่สาม คือทำให้จิต มีสถาบัน ทั้งสามโดยแท้จริง กล่าวสั้นๆอีกครั้งหนึ่งว่าหน้าที่สามประการนั้นได้แก่ปรับปรุงระบบการศึกษา แก้ปัญหาคอมมิวนิสต์ ทำจิตให้มีสถาบันทั้งสาม บางคนอาจจะฉงนว่าในประเทศที่เขาไม่มีการ ปกครองระบบที่มีกษัตริย์ นี่จะทำให้ คนเหล่านั้นมีสถาบันทั้งสามได้อย่างไร นี่ขอให้ทนฟังไปก่อนว่าจะมีได้อย่างไร เราจะได้กล่าวถึง หน้าที่ทั้งสามนั้น แต่ละอย่างละอย่างเป็นลำดับไป หน้าที่แรกที่ตรงกันทั้งโลกก็คือ ปรับปรุงระบบ การศึกษา ให้พ้นจาก ความเป็นระบบการศึกษาชนิดหมาหางด้วน ถ้าคำว่าหมาหางด้วนมันหยาบคายนักก็ขอเปลี่ยนเป็นสุนัขหางขาด ให้พ้นจากความเป็นสุนัขหางขาด ข้อนี้หมายความว่าในบัดนี้เราให้การศึกษากันแต่เพียงสองอย่าง คือวิชาหนังสือ และวิชาเทคโนโลยี สองอย่างนี้เราให้กันอย่างถูกวิธี ให้รวดเร็วที่สุดมีผลดีที่สุด จนจะกล่าวได้ว่าเฟ้อ เกินความจำเป็นไปเสียแล้ว ก็ได้ ท่านลองเปรียบเทียบ กันดู ว่ามนุษย์ ในปัจจุบันนี้ เก่งในทางเทคโนโลยี จนมนุษย์ เก่งกล้า สามารถเกินทำอะไรได้ อย่างน่าประหลาดมหัศจรรย์ จนจะเก่งเท่าหรือเก่งกว่า พระวิษณุกัน อย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาในเรื่อง นิยาย มนุษย์กำลัง แสดงบทบาทออกมา อย่างที่เรียกว่า เก่งกล้าสามารถเกิน จะให้เขาทำอะไรก็ได้ ใต้น้ำใต้ดินก็ทำได้ บนฟ้า นอกบรรยากาศของโลกออกไปเขายังทำได้ นี่ดูจะเก่งกว่าพระวิษณุกรรม ไปเสียอีก มนุษย์กล้ากล้าเกินเก่งกล้าเกินสามารถเกินรวดเร็วเกิน ทำอะไรอยู่ในโลกปัจจุบันนี้เราก็มีอาการวิ่ง เร็วยิ่งกว่าลมพัด เขาสามารถทำ เครื่องบิน ที่มันเร็วกว่าเสียง ก็ลองคิดดูว่า เขาเก่งกล้าสักเท่าไร เขาเก่งกล้าและวิ่งว่อนอยู่อย่างนี้ เราก็ถามเขาว่านี่จะไปไหนกัน เขากลับจะตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ทราบ ขอให้ไปถามคอมพิวเตอร์ดู เราถามว่า อะไรเป็นสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ เขาตอบว่าข้าพเจ้าไม่ทราบ ขอให้ไปถามคอมพิวเตอร์ดู ว่าอะไรเป็นสิ่งสูงสุด สำหรับมนุษย์ เราถามอีกว่าเมื่อไม่ทราบแล้ว ท่านทั้งหลายจะเดินให้ถูกเรื่องถูกราวได้อย่างไร เขาก็ยังตอบว่าข้าพเจ้าไม่ทราบขอให้ไปถามคอมพิวเตอร์ดู นี่แหละคือข้อที่ว่าต้องไปถามคอมพิวเตอร์ดู นี่เปรียบเหมือนกับ ระบบการศึกษาหมาหางด้วน ระบบนี้ไม่นำไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องและสมบูรณ์ ลองคิดดูว่าสอนกันอย่างไร จนในที่สุดก็คว้าอะไรไม่ถูก ต้องไปคว้างุ่มง่ามอยู่อย่างพวกฮิปปี้ทั้งหลาย ไม่รู้ว่าจะเอาอะไร จบมหาวิทยาลัยแล้วยังต้องไปเป็นฮิปปี้ สอนกันอย่างไร จนในโลกนี้ไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มี บิดามารดา ไม่มีศาสนาไม่มีพระเจ้า สอนกันอย่างไรจนในโลกนี้ไม่มีใครรักใคร ความรักผู้อื่นนั่นหายาก หาจะมาทำยาหยอดตาก็แทบจะไม่ได้ มีแต่การเอาเปรียบผู้อื่น และก็การทำลายซึ่งกันและกัน สอนกันจนกระทั่งว่าในโลกนี้ไม่มีสุภาพบุรุษ ไม่มีสัตบุรุษ ซึ่ง ปราศจากอันตราย มีแต่มนุษย์อันตรายไว้ใจกันไม่ได้ เรามีหน้าที่ที่จะต้องปรับปรุงการศึกษานี้ ให้สมบูรณ์ การศึกษา ที่เนื่องอยู่กับธรรมะหรือศาสนาทำมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ ให้โลกนี้มีความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง อย่าปรับปรุงให้ผิดเลยไปเสียอีกอาตมาขออภัยใช้คำว่าการต่อหางหมา นั่นอย่าเอาหางลิงมาต่อ คืออย่าเอาการศึกษา ชนิดที่ นิยมจิตวิทยาเพื่อใช้ในความคดโกงหลอกลวงผู้อื่นทางการเมืองทางเศรษฐกิจ สำหรับเอาเปรียบตัวเองเอาเปรียบผู้อื่นเอาเปรียบรัฐบาลของตนเอง หรือเอาเปรียบกันทั้งโลกถ้าเอาการศึกษาชนิดนี้มาต่อ มันก็เหมือนกับว่าเอาหางลิง มาต่อหางหมา เรื่องมันก็ร้ายไปกว่าเดิม ขอให้พยายามกระทำให้ศาสนากลับมา ให้ธรรมะกลับมา ในลักษณะที่เป็นหางเหมือนกับหางเสือ สำหรับถือท้ายเรือให้ตรงทาง ทำได้ดังนี้แล้วโลกนี้ก็จะเป็นโลกพระศรีอาน คือพระศรีอาริยเมตไตร มีแต่ความรักความเมตตา มองดูกันด้วยสายตาแห่งความรัก เข้ากันได้สนิทเหมือนน้ำกับน้ำนม มีความซื่อสัตย์ต่อกันและกันหาอันตรายอันใดไม่ได้ นี่เรียกว่าหน้าที่ที่หนึ่ง คือปรับปรุงระบบการศึกษา ให้พ้นจาก ลักษณะแห่งความเป็นหมาหางด้วน แต่เป็นให้เป็นสุนัขที่สมบูรณ์ มีหางสำหรับจะเดินให้ ตัวตรงหรือถูกทางไม่เปะเปะปะปะ ที่นี้อาตมาก็จะได้กล่าวถึงหน้าที่ที่สอง หน้าที่ที่สอง คือแก้ปัญหาคอมมิวนิสต์ โลกปัจจุบันทั้งโลกกำลังมีปัญหามากมายหลายอย่าง แต่แล้วอาจจะไปสรุปได้ อยู่ที่ว่าเป็นปัญหาอันเนื่องกันกับคอมมิวนิสต์ ปัญหานี้มันพัวพันกันกลับไปกลับมา ถ้าไม่มีนายทุนก็ไม่ต้องมีคอมมิวนิสต์ถ้าไม่มีคอมมิวนิสต์ นายทุนก็ไม่มีปัญหา ปัญหามันเกิดขึ้นแก่กันทั้งสองฝ่าย ปัญหาเกิดขึ้นมา จากระบบการศึกษาที่ไม่ถูกต้อง คือไม่มีศาสนาไม่รักกัน คนจนเกิดขึ้น ต่อต้านคนมั่งมีเพราะคนมั่งมีไม่มีศาสนา หมายถึงคนมั่งมีในยุค ที่ว่างศาสนาในแผ่นดินตรงนั้นที่มันว่างศาสนา จนคนมั่งมี เป็นอันตรายแก่คนจนจึงเกิดลัทธิต่อต้านคนมั่งมีขึ้นในโลกนี้ ที่ตรงจุดนั้นที่เวลานั้นอย่างที่เรารู้กันดี สำหรับผู้ที่ได้อ่านเรื่องนี้ มาแล้ว การแก้ปัญหาเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์ต้องแก้ด้วยระบบการศึกษาที่ถูกต้อง ไม่เป็นระบบสุนัขหางด้วน แต่ว่าศาสนากลับมาธรรมะกลับมามนุษยธรรมก็กลับมาแล้วมนุษย์ก็รักผู้อื่น เมื่อมันขาดศาสนาไป คือขาดศาสนาที่แท้จริงไปมีแต่ศาสนาเนื้องอกมันก็เปลี่ยนอย่างตรงกันข้าม แผ่นดินที่ตรงนั้น และเวลานั้นมันว่างจากธรรมะ มีแต่การเอาเปรียบ หวังร้ายต่อกันและกัน เป็นเหตุให้ที่นั่นเกิดนายทุนกระดาษทรัพย์ และเกิดศักดินาอันทารุณโหดร้ายพร้อมกันไปในตัว เมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็เกิดปฏิกิริยาต่อต้าน ของคนที่ถูกเอาเปรียบข่มเหงเบียดเบียนกล่าวคือ ลัทธิคอมมิวนิสต์ โลกนี้ปั่นป่วนด้วยสงคราม ทั้งสงครามร้อนและสงครามเย็น ทั้งใต้ดินและบนดิน ไม่มีที่ สิ้นสุด การขจัดปัญหานี้ออกไปเสียได้ นับว่าเป็นบุญกุศลอันสูงสุดสมัยนี้ การแก้ปัญหาคอมมิวนิสต์ ก็คือแก้ปัญหาทุกอย่างอันเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์ เหมือนกับว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ ให้หมดไปจากโลก แต่การกระทำดังนั้น มันเนื่องกันอยู่ถึงกับว่าจะต้องฆ่านายทุนกระดาษทรัพย์ ให้หมดสิ้นไปจากโลกด้วย แล้วคอมมิวนิสต์ก็จะตายหมดไปเอง การขจัดปัญหาคอมมิวนิสต์ จึงต้องมุ่งกระทำไปที่ต้นเหตุ อันแท้จริง คือความไม่มี ธรรมะไม่มีศาสนาจนเกิดนายทุนกระดาษทรัพย์ เราจะต้องเอาความมีศาสนากลับมาเอาธรรมะกลับมา ชาวพุทธทั้งหลาย จะต้องเป็นคอมมิวนิสต์ที่เหนือกว่าคอมมิวนิสต์ กล่าวคือแก้ปัญหาด้วยความรักผู้อื่น ไม่แก้ปัญหาด้วยอาวุธ ไม่แก้ปัญหาในทำนองที่ว่า เอาน้ำโคลนมาล้างโคลน เราจะต้องมีน้ำสะอาดมาล้างโคลน พุทธศาสนาหรือศาสนาไหนก็ตามทุกๆศาสนาในโลก มีหัวใจแห่งคำสั่งสอนอยู่ที่ความรักผู้อื่น เมื่อมีความรักผู้อื่นแล้วปัญหาจะหมดไป คิดดูดีๆว่า ศาสนาทั้งหลายนั้นเป็นยาพิษสำหรับกำจัดคอมมิวนิสต์ ให้หมดไปจากโลก แต่ทำไมมากลับเปลี่ยนเป็นกลายเป็นว่า ศาสนาเป็นยาเสพติดของประชาชน ศาสนาที่แท้จริงนั่น มีแต่ทำให้คนรักกัน จนคอมมิวนิสต์หรือนายทุนกระดาษทรัพย์หายไปจากโลกด้วยกันทั้งสองอย่าง ชาวพุทธเราจะต้องสามารถแก้ปัญหาอันนี้ อย่าเข้าใจไปว่าธรรมะหรือศาสนานี้เป็นของ เกราะ เปราะ แตกง่ายกลุ่มเดียวก็แตกหมดเหมือนที่เขาชอบพูดกันว่าคอมมิวนิสต์มาศาสนาหมด แต่อาตมามองเห็นไปในทางที่ว่า ศาสนาเป็นยาพิษ สำหรับกำจัดลัทธิคอมมิวนิสต์ คือมันทำให้คน รักผู้อื่น เมื่อคนรักผู้อื่นแล้วลัทธินายทุนกระดาษทรัพย์ก็หายไปจากโลก แล้วคอมมิวนิสต์จะอยู่ได้อย่างไร เพราะไม่มีนายทุน สำหรับให้คอมมิวนิสต์เป็นจุดมุ่งหมายสำหรับที่จะต่อต้าน ความรักผู้อื่นนั่นแหละเป็นคอมมิวนิสต์ที่เหนือคอมมิวนิสต์ ข้อนี้เราจะต้องยอมรับว่า ทั้งศาสนาและทั้งคอมมิวนิสต์ มีอุดมคติตรงกันตรงที่ว่าจะสร้างสันติภาพขึ้นในโลก อาตมาเห็นด้วยและยอมรับว่าคอมมิวนิสต์ก็มุ่งจะสร้างสันติภาพขึ้นมาในโลก โดยที่มองเห็นว่า พวกนายทุนกระดาษทรัพย์เป็นศัตรูของสันติภาพในโลก ดังนั้นเขาจึงมุ่งหมายที่จะกำจัดนายทุนกระดาษทรัพย์ให้หมดไปจากโลกโดยหวังสันติภาพ นี่เขาหวังสันติภาพ ศาสนาทุกศาสนาโดยเฉพาะพุทธบริษัทนี่ก็มุ่งหมายจะสร้างสันติภาพขึ้นในโลก เรามีจุดมุ่งหมายต่างกัน แต่วิธีการปฏิบัตินั้นต่างกันลิบ เราไม่ต้องการจะฆ่าใครทำลายใคร ต้องการจะใช้อาวุธเพียงอย่างเดียวคือความรักผู้อื่น จึงดึงศาสนากลับมาดึงธรรมะกลับมา ให้เกิดความรักผู้อื่นขึ้นในโลกและโลกนี้ก็มีสันติภาพ นี่แหละวิธีการจัดโลกให้สันติภาพเนี่ยมันมีต่างกันอย่างนี้ เราจะถือว่าในความรักผู้อื่นซึ่งเป็นหัวใจของศาสนาทุกศาสนานั่นแหละคือคอมมิวนิสต์ที่เหนือที่ยิ่งไปกว่าคอมมิวนิสต์ ต้องเอาคอมมิวนิสต์ที่เหนือกว่าคอมมิวนิสต์มาแก้ปัญหาของคอมมิวนิสต์ ผลสุดท้ายก็คือ นายทุนกระดาษทรัพย์ แห่งเสรีประชาธิปไตยก็ตายไป ชนกรรมาชีพผู้อาฆาตแก้แค้นแห่งลัทธิคอมมิวนิสต์ก็ตายไป เหลืออยู่ในโลกนี้แต่เพียงมนุษย์ชนิดหนึ่งชนิดเดียว คือมนุษย์ที่รักผู้อื่น เหลืออยู่แต่มนุษย์ที่รักผู้อื่น ในโลกนี้ โลกนี้ก็ไม่มีปัญหาทุกอย่างที่เกี่ยวกับลัทธิคอมมิวนิสต์ นี่แหละคือสิ่งที่อาตมาเรียกว่า แก้ปัญหาเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์ หลังจากที่ ปรับปรุงระบบการศึกษาแล้วก็แก้ปัญหาคอมมิวนิสต์ เป็นหน้าที่ที่สอง ทีนี้ก็มาถึงหน้าที่ที่สาม คือทำจิต ให้มี สถาบันทั้งสาม การศึกษาระบบหมาหางด้วน นี่ทำให้คนไม่รู้จักสถาบันทั้งสาม โดยถูกต้องและสมบูรณ์ ขอจำกัดความ กันเสียสักหน่อยในที่นี้ว่าสถาบันทั้งสามนั้นเป็นอย่างไร สถาบันทั้งสามคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ชาตินี่เปรียบเหมือนกับร่างกายคนเรามันต้องมีตั้งอยู่เป็นพื้นฐานสำหรับสิ่งอื่นๆศาสนานั้นคือระบบจิต ที่เป็นความรู้อันถูกต้อง นี่เปรียบเหมือนกับศาสนาคือธรรมะ พระมหากษัตริย์นั่นคือระบบประสาทสำหรับเชื่อมร่างกายกับจิต ให้สัมพันธ์กันจนสามารถทำหน้าที่ ที่สำคัญที่สุดได้ ถ้าปราศจากระบบประสาทแล้วก็เหลือแต่กายกับจิตมันก็ทำอะไรไม่ได้ มันก็จะตายไปเองในที่สุด เราจะต้องมีสถาบันทั้งสาม ตามความหมายอันลึก ตรงตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติว่าต้องมีร่างกายต้องมีจิตใจต้องมีระบบประสาทที่ทำความสัมพันธ์ระหว่างร่างกายกับจิตใจ จะขาดเสียแต่อย่างใด อย่างหนึ่งไม่ได้ ที่นี่ท่านลองพิจารณาดูเถอะว่าประเทศชาติประเทศไหน ที่จะไม่มีสถาบันทั้งสาม แม้ว่า ในประเทศ บางประเทศในปัจจุบันนี้ไม่มีระบบกษัตริย์เขาไม่ยอมมีกษัตริย์ แต่ก็ต้องมี ความหมาย ของระบบกษัตริย์ อยู่อย่างใดอย่างหนึ่งด้วยเป็นแน่นอนคือเขาต้องมีประเทศชาติแล้วก็จะต้องมีหลักธรรมะ สำหรับประเทศชาติ ซึ่งจะถอดรูปแบบออกมาจากศาสนา แล้วเขาจะต้องมีบุคคลหรือคณะบุคคลหรือองค์กรใดๆก็ตาม สำหรับทำให้ ชาติ กับ ธรรมะสำหรับชาตินั้นเนื่องสัมพันธ์กันอยู่ เป็นชาติ ที่มีตัวร่างกายมีระบบจิตแล้วก็มีระบบประสาท ให้ธรรมะประจำชาติ แน่นแฟ้นกันอยู่กันอยู่กับชาติ ดังนั้นประเทศใดก็ตามจะต้องมีสถาบันครบทั้งสาม หากแต่เรียกชื่อเป็นอย่างอื่น ไม่ได้เรียกว่ากษัตริย์ แต่เขาต้องมีชาติคือตัวประเทศชาติที่คุมกันอยู่ได้และมีหลักธรรมประจำชาติซึ่งเป็น สิ่งที่เรียกในที่นี้ว่าศาสนา แล้วก็ต้องมีระบบที่ทำให้ชาติกับศาสนานั้น สัมพันธ์กันอยู่ก็กลายเป็นประเทศ ที่มีธรรมะ ประเทศใดไม่มีธรรมะ นั่นมันเป็นประเทศหางด้วน เหมือนกับว่าช้างตัวหนึ่งหางมันด้วน ยิ่งเป็นช้างตัวโตเท่าไร ถ้าหางด้วนแล้วมันยิ่งน่าเกลียดเท่านั้น อย่าได้มีประเทศใหญ่ๆซึ่งเป็นเหมือนกับช้างหางด้วนเลย คือเขาจะมีระบบชาติระบบศาสนาและระบบกษัตริย์ ที่ทำความสัมพันธ์กันระหว่างชาติ กับหลักธรรมะประจำชาติ เราจะเห็นได้ว่าระบบกษัตริย์นั้นอาจจะเป็นบุคคลก็ได้เป็นคณะบุคคลก็ได้เป็นองค์กรอะไรอันหนึ่งก็ได้ที่กำลังทำหน้าที่อยู่อย่างแท้จริง สำหรับทำให้ธรรมะนี่มันเชื่อมกันอยู่กับชาติ ถ้ามิฉะนั้นแล้วไม่ควรเรียกว่าเป็นชาติมนุษย์หรือเป็นมนุษยชาติ เมื่อมันไม่มีความเป็นมนุษยชาติแล้วมันก็ล่มละลายหมดแล้ว เดี๋ยวนี้การศึกษาระบบหมาหางด้วน ไม่ได้ทำให้คน รู้จัก สถาบันทั้งสามคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างแท้จริง สอนกันอย่างไร จึงเกิด ยุวชน ระบบที่นิยมซ้าย ไม่รู้จักความหมาย ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อาตมาเคยสนทนากับยุวชนนิยมซ้าย เขามา พูดจาในทำนองว่า ศาสนาเป็นยาเสพติด ระบบกษัตริย์นั้นเฟ้อไม่จำเป็นไม่ต้องมีเหลืออยู่แต่ชาติที่สมบูรณ์ด้วยเศรษฐกิจไม่มีนายทุนกระดาษทรัพย์ ก็แล้วกันเขาต้องการเพียงอย่างนี้ นี่ยุวชนเหล่านี้ได้รับการศึกษามาจากไหน ถ้าไม่ใช่จากโรงเรียนจากมหาวิทยาลัย ที่กำลังมีอยู่ในปัจจุบันอันเป็นระบบหมาหางด้วน การศึกษา ไม่พอที่จะทำให้ยุวชนมีระบบทั้งสามในดวงใจ ในดวงใจของเขาไม่มีระบบทั้งสาม แม้แต่ คนทั่วไปก็ไม่มีระบบสถาบันทั้งสามอยู่ในดวงใจ มีอยู่แต่ที่ปาก มีอยู่แต่ที่ปากหมายความว่าปากมันพูด ในใจมันไม่มี พูดแต่ว่าข้าพเจ้าจะจงรักภักดี ต่อประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีแต่ว่าข้าพเจ้าจะจงรักภักดี ภาษาอย่างนี้ใช้ไม่ได้คำว่าจะนั่น ถ้าเป็นภาษาบาลี ในสังฆกรรม วินัยบัญญัติแล้วเป็นโมฆะใช้ไม่ได้มีค่าเท่ากับไม่ได้พูด เขาจะต้องพูดให้ชัดลงไปว่าข้าพเจ้าจงรักภักดีบัดนี้และตลอดไปต่อประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พูดอย่างนี้ในสำนวนภาษาบาลีจึงจะใช้ได้ ถ้ามัวแต่พูดว่าข้าพเจ้าจะจงรักภักดีก็กลายเป็นโมฆะ ขอให้สนใจกันให้ดีว่าเรามีสถาบันทั้งสาม แต่ที่ปากและเป็นอนาคตการยังไม่ได้ทำและไม่ทำก็ได้ และเป็น คำที่ไม่มีความหมายอะไร เพราะมันไม่ได้ออกมาจากใจ สถาบันทั้งสามต้องเป็นคุณสมบัติที่รู้สึกซึมซาบแล้วฝังแน่นอยู่ในใจจึงจะเรียกว่า มีอยู่ในจิตใจโดยแท้จริง ต้องให้การศึกษาที่สมบูรณ์ จงทำหน้าที่ต่อหรือปลูกหางหมากันเถิด คนในโลกก็จะมีระบบชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยแท้จริง การทำอย่างนี้ นับว่าเป็นบุญกุศลอันสูงสุด จะทำให้โลกนี้อยู่กันเป็นผาสุก หมดปัญหาต่างๆทุกอย่างทุกประการ ที่มันกำลังมีอยู่ในโลกปัญหาเศรษฐกิจก็ดีปัญหาการเมืองก็ดีปัญหาเกี่ยวกับสงคราม ทั้งหลายก็ดีมันมาจากระบบการศึกษาที่เป็นเหมือนกับหมาหางด้วน ระบบ การศึกษานี้จะต้องถูกปรับปรุง แล้วก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาทุกอย่างที่เกี่ยวกับคอมมิวนิสต์ แล้วก็จะทำให้จิตของคนทุกคนสมบูรณ์อยู่ด้วยสถาบันทั้งสาม อาตมาจึงถือว่าเป็นการได้บุญอย่างสูงสุด ในการที่จะทำให้มนุษย์อยู่กันอย่างเป็นผาสุก ถ้ามิฉะนั้นแล้วมันก็จะเป็นไปในทางที่ว่า คน จะงอกหางออกมา อย่างที่เรา เคยรู้ ในภาษาชีววิทยา ประวัติศาสตร์อันลึกซึ้งว่าสัตว์แต่ก่อนมันก็มีหาง หางหดไปหมดก็กลายเป็นคนเดี๋ยวนี้คนก็จะกลับงอกออกมาเป็นหางแทนสุนัขที่หางด้วน ระวัง ระวังกันทั้งโลกขออย่าให้ หางออกมาที่คน เป็นการย้อนกลับอย่างที่น่าละอาย นี่เรียกว่า แก้ปัญหาจำเป็นรีบด่วนของมนุษย์ทุกคนในโลก คือปรับปรุงระบบการศึกษาแก้ปัญหาคอมมิวนิสต์ทำจิต ให้มีสถาบันทั้งสามอยู่ด้วยกันทุกๆคนในโลกทั้งโลกเถิด การบรรยายปาฐกถาธรรม สมควรแก่เวลาแล้ว อาตมาขอยุติการบรรยายในวันนี้ ไว้เพียงเท่านี้